สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด แปด หก ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เราจับเลขคู่ให้เด้อ สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง สี่แปดสี่ สี่แปดหก สี่แปดแปด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเก้า เลขคู่เลขคี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ